จากรูปที่คนเลื่อนผ่านสู่รูปที่หยุดทุกสายตา วิธีทำภาพ AI ให้สะดุดนิ้วด้วยเทคนิค Visual Contrast จับคู่ความขัดแย้งและคนจะจำแม่น
อ่าทีนี้เรามาเข้าในส่วนของหัวข้อที่สองกันนะครับ หัวข้อที่สองเรามาคุยกันในเรื่องของ AI เปลี่ยนยอดยอดวิวเป็นยอดขายด้วยเทคนิค Visual Contrast ถ้าใครดูในส่วนของ Artwork หรือรูปภาพที่ผมทำโปรโมทไลฟ์ครั้งนี้ครับ เป็นรูปผมที่อารมณ์เหมือนนักการเมืองใส่เป็นเขาเรียกว่าดอกไม้ใช่ไหมห้อยคอแล้วก็มือไหว้ทำเป็นเหมือนธีมนักการเมืองนะครับ แล้วก็เขียนว่าไลฟ์วันนี้นะครับ หลักการของการทำคอนเทนต์เปลี่ยนยอดวิวให้เป็นยอดขาย ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทุกคนใช้ AI เป็น และทุกคนก็สามารถสร้างรูปได้เหมือนกัน ถ้าคุณใช้ AI เป็นคุณก็สร้างรูปได้ แต่คำถามคือการสร้างรูปของทุกคนน่ะสามารถทำเงินได้ทุกคนหรือเปล่า ทุกคนสามารถใช้ Canva ในการตัดต่อได้ แต่คนใช้ Canva แล้วหาเงินกับมันมีแค่บางคน สิ่งที่เราจะต้องวางแผนก็คือรูปที่เราทำรูปที่ AI Gen เราจะทำยังไงให้เปลี่ยนยอดวิวเป็นยอดขาย หลักการของมันคือผมให้หลักการข้อหนึ่งแล้วกันที่ผมใช้ประจำและใช้อย่างต่อเนื่อง และทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ คือหลักการที่รูปต้องหยุดนิ้ว ให้คนดูแล้วต้องหยุดนิ้ว หลักการ Visual Contrast หมายความว่าภาพขัดแย้งกับสิ่งที่คนรู้สึก เอาสองสิ่งที่ไม่เข้ากันมารวมกันเพื่อทำให้คนสนใจ อ่ะ prompt ตัวอย่างผมให้เป็นไอเดีย guideline ก็คือสูตรคือตัวละครที่คุ้นเคย บวกทำสิ่งที่ขัดแย้ง และบวกสถานที่แปลกตา เอาสามเรื่องนี้มารวมกันครับ อย่าง prompt ที่ผมให้เป็นตัวอย่างมันจะอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ผมอธิบายง่ายๆเลยก็คือ คุณป้าหรือคุณยายนะที่เป็นผู้สูงอายุ ที่ดูแล้วแต่งตัวเป็นเหมือนคุณยายสูงอายุเลยอะแต่ใส่แว่นไฮเทคที่เป็น วี อาร์ Google วี อาร์ ครับ แล้วก็ดูเหมือนเป็นเป็นเหมือนกับ futuristic มาก ๆ เลย มีเลเซอร์ มีแสงอะไรยิงมา แต่back background ก็คือนั่งอยู่บนเรือ เขาเรียกว่าอ่าตลาดน้ำตลาดน้ำแล้วก็แสงเป็นนีออน cyberpunk ที่พายเรือเนาะพายเรืออยู่ที่ตลาดน้ำความหมายคือคุณยายที่คุ้นเคยใส่เสื้อคอกระเช้าที่คุ้นเคย แต่แว่นตาเป็นแว่น วี อาร์ ที่ดูแล้วล้ำสมัยมาก ที่อยู่บนฉากคือพายเรือที่ตลาดน้ำอันนี้ความหมายคือ Visual Contrast เราสามารถคุยกับ AI แล้วพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ แล้วบอกว่าจากคอนเทนต์ตัวนี้ที่เราเป็นคอนเทนต์เล่าเรื่องหรือเป็นคอนเทนต์ขาย ขออยากได้สไตล์แบบไหนอะไรยังไง แล้วช่วยสร้าง prompt ออกมาให้หน่อย prompt ขอให้เป็น Visual Contrast ที่ตัวละครที่คุ้นเคยบวกกับทำสิ่งที่ขัดแย้ง พร้อมบวกสถานที่ที่แปลกตา สิ่งที่คุณจะได้มาก็คือสิ่งที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ มันจะทำให้รู้สึกว่าต้องหยุดนิ้ว เคสของผมก็คือเป็นหน้าผมที่เป็นนักการเมืองที่กำลังว่าอยู่แล้วเชิญชวนให้คนมาดูไลฟ์นี้นะครับ นั่นก็คือเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้คนสนใจหยุดนิ้วแล้วก็มาดูที่ไลฟ์นี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานร่วมกับ AI ที่ได้ผลลัพธ์แตกต่างจากสิ่งที่เคยทำนะครับ เนี่ยแหละเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ เราใช้ไอเดียจินตนาการของเราคุยกับ AI เพื่อสร้างรูปที่เป็นรูปแบบใหม่ ที่สามารถเอามาต่อยอดในการทำการตลาดได้นั่นเองนะครับ